สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ ถึงจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะ มีออกไปทำงานบ้างนะ แต่สิวเนี่ยขึ้นที่หน้าบ่อยไม่หยุดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะต้องใส่แมสตลอดเวลา ไปทำพิธีกรก็จะต้องใส่แมสแล้วด้วยนะ แต่งหน้าครึ่งหน้านะ แต่พอสิวหายไป รอยสิวยังอยู่ ก่อนนั้นเนี่ยคือกลุ้มใจ กลุ้มหนักมาก กลุ้มในหัวอกมากๆ ว่ารอยสิวเนี่ยทำไมมันหายช้าจังเลย ทำไมมันจางลงช้าจังเลย ล่าสุดไปเจอครีมตัวหนึ่งแล้วก็เซรั่มตัวหนึ่งนี่เขามาเป็นแพ็คคู่เลยนะ ตัวนี้เนี่ยดังมากๆใน TikTok เลย พอเห็นก็เลยรู้สึกว่าขอลองหน่อยเหอะ ตัวนี้เลยเซรั่มแล้วก็ครีมนะคะ แบรนด์ชื่อว่ามะลินะ เป็นแบรนด์ของคนไทยนะ อันนี้คือตัวเซรั่ม อันนี้คือตัวครีมนะ ใช้เป็นประจำคู่กันอย่างต่อเนื่อง ต้องบอกเลยว่าเห็นผลดีมากๆเลย พอได้มาปุ๊บลองเลย ก็ลองใช้เลย แล้วก็ใช้คู่กันใช้อย่างต่อเนื่องเลย ใช้แบบว่า ตื่นเช้ามาใช้ก่อนนอนคือใช้ พอใช้ได้สักพักบอกเลยนะคะว่ารอยสิวเนี่ยมันจางลงมากๆ แล้วพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่แค่รอยสิวจางนะ ไอ้พวกสิวต่างๆที่มันชอบขึ้นตรงแก้มตรงปากเวลาที่เราใส่แมสเนี่ย มันก็ลดลงด้วย เวลาใช้ก็แบบนี้นะ จะใช้เซรั่มก่อนเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะ ก็คือจึ๊บจึ๊บ นี่เลยนี่นี่นะ เอออาจจะรุนแรงไปนิดนึงนะคะ ซึมไวมากนะ ตัวครีมก็เหมือนกันนี่แบบนี้นะ แล้วก็ลงไปก็เบาสบาย ใช้ได้เช้ากลางวันอืมใช้ได้เช้าเย็นกลางวันใช้ไม่ได้สิ ใช้ได้เช้าเย็นนะ นี่แบบนี้ นี่ เออ พอใช้ไปเรื่อยๆ รอยสิวลดลง สิวก็ดูลดลง และที่มากไปกว่านั้นคือปกติแล้วเฟิร์นจะมีฝ้าเบาๆตรงนี้นะ เพราะว่าเวลาไปทำงานเนี่ยคือตากแดดตากแดดตากลมไง พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยคือจางขึ้นมากๆ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆ เห็นผลได้จริงในราคาที่จับต้องได้นะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้ทั้งครีมได้ทั้งเซรั่มเอาไปใช้คู่กันให้เห็นผลเลยนะคะ และสูตรนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าอ่อนโยนใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วย นี่เลย ครีมและเซรั่มมะลิค่ะ